สวัสดีค่ะ หวยลาวพัฒนา สูตรนี้ที่เข้านะ เข้าดีเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เด้อ นี่ สูตรเข้าโต๊ด 362 เนี่ย 326 มันบ่ เข้าดีสูตรนี่ งวดนี้มาเข้า งวดนี้มาเข้า 2002 อีกนี่เด้ นี่ 02 02 02 มันมาเข้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย 022 002 022 เด้ เข้าตัวนี้เด้ ได้สองตัวอยู่ สูตรนี้เข้า 20 ล่าง 02 บน อันเดียวกันนะพี่น้อง เลขกลับกัน ที่จริงมันต้องใส่ 02 ก่อนเด้พี่น้อง แต่ว่ามันหลงใส่ 20 ก่อน ก็เลยได้ทั้งสองอย่างคือเก่า ที่จริงมันใส่ 02 ก่อน เลขมันจะมาแนวนี้ 02 ก่อน นี่ ได้ เข้าสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ สูตรอื่น สูตรอื่นบ่เข้า เข้าสูตรนี้ แล้วตามสูตรนี้ ตามสูตรนี้ค่ะท่านผู้ชม ตามสูตรนี้ ตามสูตรนี้ เข้าสูตรนี้เราก็ตามสูตรนี้เนาะ นี่ ตามสูตรนี้ต่อพี่น้อง ดูนี่ เป็น 002 อันนี้ 022 เกือบ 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 ตัวนี้เข้าโต๊ดพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าสูตรเก่ายังลงอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เทื่อมันมาโต๊ดให้ รอบนี้มันมาแต่สองตัว สวัสดีค่ะ ตามต่อวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 28 ตามต่อ